อ้าวพามาเที่ยววัดพระธาตุจอมพอพระธาตุจอมพอ วัดอรัญญวิเวกคีรี ของหลวงปู่ พระครูปฏิภาณธรรมทีน อ่าก็มาช่วยงานหลวงปู่มาช่วยงานกฐิน กฐินเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้เนาะเสร็จแล้วก็มาตั้งโครง โครงสร้างของ ประลัมพิธีตรงนี้จะเป็น จะเป็นเวทีสำหรับ ตั้งธรรมาสน์เนาะที่จะมีการ เทศ เทศมหาชาติ เทศมหาชาติมหาชาติจริงๆคือพระเจ้าสิบชาติปีนี้ หลวงปู่จะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบนะไม่ใช่เทศเวสสันดรชาดกแต่ว่า เป็นเทศ มหาชาติพระเจ้าสิบชาตินะปีนี้ ใช้เวลา วันครึ่ง <laughs> วัสดุต้องหาเองวัสดุต้องไปไปตัดไม้ มาทำ ทั้งหมดนะตัดไม้เองไป ดีว่าที่นี่มีวัตวัตถุดิบคือมีไม้ไผ่ในการที่จะมาทำ ทั้งหมดนี้ ใช้เวลาวันครึ่งในการ ในการทำงานให้หลวงปู่ครั้งนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ หลวงปู่จะมานั่งรับแขกนะญาติโยมจะได้มา จะไม่ได้มาถวายถวายปัจจัยกันเทศถวาย ร่วมในการตั้งธรรมหลวงในปีนี้ จุดจุดเช็คอินสำหรับหลวงปู่ตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยแล้วประดับประดาเรียบร้อยทีมงานของวัดฝายหินก็มาถึงเมื่อสักครู่นะได้มาช่วยกัน เก็บรายละเอียด ตุปีหนุ่มตุลูกตะวัน ท่านอาจารย์จำเริญ ตุปีวุฒิเนี่ยก็สายธรรมสายธรรม สายธรรมศรัทธา ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้อีกอีกก็ได้ไอ้ตรงนี้เป็นทางเดินมา พระไม่นั่งหรอกตรงนั้น ตัดตัดมาตรงนี้เลย ตัดมาถึงนี้ท่านท่านเธอ จัดแหมชุดครับ เฮ้ยเขาเดินมานี่เฮ้ยเขาเดินเข้านี่ครับครับ ครับให้เขาเดินเข้า อ่าได้ละได้ละยัดกันไปเอาเมียงเขาเอาบอกพอสังเขปเพื่อเขาได้เอาเอาที่ที่ติดผนังออกเลยจัน นั่นนะเออให้เขาเดินเลาะตรงนั้น อ่าใช่นะถึงตรงนั้นนะฮะ อันนี้ได้อีกช่องหนึ่ง ได้อีกแถวหนึ่ง ส่วนการประดับตกแต่งเมื่อวานนี้มีโยมมาช่วยกันเนาะตกแต่ง เป็น สัตว์หิมพานต์สัตว์ป่าหิมพานต์ ชะตาปีเกิด
เดี๋ยวค่อยมาเชิญนะครับ
ครับ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ พระครูปฏิภาณธรรมทินพรุ่งนี้เรียนเชิญเจริญพรได้มาร่วมบุญด้วยกันเนอะ มาให้กำลังใจหลวงปู่ด้วยเนาะมา สั่งสมบุญกุศลด้วยกัน ฟังธรรมมหาชาติ พระเจ้าสิบชาติปีนี้ เปลี่ยนจากเวสสันดรชาดกมาเป็นพระเจ้าสิบชาติ บริเวณงานบริเวณพิธีเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ใช้เวลาวันครึ่ง วันครึ่ง กับทีมงานคุณภาพหลายๆคนช่วยกัน เย็น เย็นลูก ห่ม ห่มผ้าสองผืนด้วย ได้
คุณได้ตักเครื่องการออกไปการตัวห้อง
มันใกล้กันใกล้หันกับหันหรอ
ซุ้มนี้มาจากลำปาง
<laughs> ซุ้มนี่มาจากลำปาง <coughs> ยกมาเลยกันเนี่ย
ยกมายกมาเป็นส่วนเป็นส่วน ก่อยกกัน
กี่รอบอ่ะพ่อจะเจียงเจียงไฮ้ลำปางกี่รอบอ่ะ
เออรอบเดียวกันนี่ ใช่เอามาประกอบ
โอ้ แล้วตุงเขานี่หายแค่ปะล่ะ
อืม อันนี้กุ้มได้หลายงานแล้วนี่จ้ะ อ่า